สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกห้า ราคาทองคำช่วงเช้านะคะที่ตลาดเอเชียพุ่งขึ้นทดสอบบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ดอลลาร์จากสถานการณ์ตึงเครียดรัสเซียยูเครนก่อนจะลดช่วงบวกลงนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์หก จุดด้านเงินบาทนะคะแข็งค่าอยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์หลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเปิดเผยว่าสหรัฐนะคะเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินได้ตัดสินใจแล้วที่จะโจมตียูเครนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นั่นทำให้นักลงทุนนะคะเทขายสินทรัพย์เสี่ยงแล้วกลับเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งและเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำในช่วงเช้าในตลาดเอเชียก่อนจะลดช่วงบวกลงนะคะหลังมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีไบเดนและประธานาธิบดีปูตินตกลงในหลักการที่จะจัดการประชุมสุดยอดผู้นำเกี่ยวกับวิกฤตยูเครนส่งผลให้นักลงทุนบางส่วนนะคะคลายความวิตกและขายทำกำไรทองคำด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะซื้อทองคำเพิ่ม สี่จุดหกห้า ตันในวันศุกร์ภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิคนะคะยังเคลื่อนตัวทิศทางขาขึ้นโดยวันนี้นะคะคาดจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสาม นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับลดลงมา ห้าสิบ บาทนะคะ
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ